สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาดู Samsung นี่นะครับ Samsung A ห้าสอง นะครับ ห้าจี ตอนนี้ก็คือปัญหาก็คือ ไม่อ่านซิมครับ
นี่คือข้อมูล
ไม่อ่านซิม no sim นะครับเนี่ยขึ้นขึ้นกากบาท ทั้งสองเลยนะครับ อ่าแล้วก็ลูดลงมาดูอย่างนี้นะ พอเราลูดมาปุ๊บเราก็จะเห็นตรงนี้ครับ รูปเครื่องบินเนี่ยจะขึ้นสีสีฟ้าอ่อนๆ
สีเทา
ถ้า ถ้าเราเอาซิมออกแล้วเรารีเซ็ตใหม่ ตรงนี้หายนะครับเหมือนลักษณะว่ามีปัญหาขึ้นสีฟ้าอ่อนครับ
เทานะ
ปกติจะสีฟ้าเข้มนะถ้าเรากดอย่างเงี้ย มันเหมือนว่ามันค้างหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับมันเหมือนมัน ทีแรกโทรได้นะครับทีแรกซิมขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาเช็ค เบื้องต้นกันก่อนนะครับ อ่าเปลี่ยนแพรแต่ตอนนี้ตูดเราไม่มีนะครับตูดเราไม่พอ แพรเรามีสองสองเส้นนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับสองบอร์ดนะครับเอามาลองใส่แล้วก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับไม่อ่านซิม ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ บอร์ดนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่อ่านซิมเหมือนกัน เอ ห้าสอง ปัญหาเยอะนะครับปัญหาสาร สารพัดเลย ห้าจี ตัวนี้นะครับ ก็จะแกะลองเบื้องต้นก่อนนะครับยังไม่นี่ ทีแรกอ่านซิมนะครับ ลองเปลี่ยนแพรดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง มีผลไหม สายสัญญาณก็ทำแล้วนะครับ สายสัญญาณก็เปลี่ยนแล้ว คือเรามีมีอุปกรณ์ครบ นะครับ แต่ว่าเป็นที่บอร์ดก็ไม่ใช่นะผมผมว่านะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เบื้องต้นแก้แก้เบื้องต้นก็แก้ไปแล้วนะครับเหลือจุดนี้แหละครับทำไมต้องขึ้นสีฟ้าอ่อน เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ เอาเราแกะดูก่อนนะครับ ทำทีละสเต็ปนะครับ อ่า เพราะว่า Samsung ปัญหาจะเยอะนะครับ เท่าที่เจอมา ปัญหาเยอะมากเลย อันนี้แพรใหม่นะครับ อันนี้แพรซื้อมาใหม่ครับ อันนี้แพรเก่า แพรของเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ อ่า สัญญาณช่วงล่างกับช่วงบน ก็ดูละเอียดหมดแล้วนะครับ แก้ไขเบื้องต้นหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวก็จะลองแก้ ยู อย่างอื่นดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเอา body เดิมมาดูด้วยนะครับ body ก็เป็น body ใหม่นะครับ body body เนี่ย ก็มันมาแบบนี้เลยนะครับ body แท้ด้วย ไม่น่าเป็นนะ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแพรดูก่อนนะ ทดลองเข้าออกเข้าออกนี่นะครับ เพราะว่า เอ ห้าสอง ห้า จี เพิ่ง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 ได้มาทำนะครับ เขาบอกว่า จุด จุดเสียเยอะ เป็นเพราะว่ากำลังศึกษาอยู่นะครับ ตัวใหม่ๆเนี่ย ปัญหายังยังไม่เจอนะครับ ห้าจี พวกนี้ พูดแต่สีเทาจำแต่รุ่นเดิมรุ่นอื่นนะ <laughs> ยังไม่เคยแบบทำ ซัมซุงแบบ เป็นเต็มที่สักทีนะครับ ซัมซุง ปกติก็จะเป็น OPPO กับ vivo นะครับ Samsung มันดีอยู่อย่างหนึ่ง มันง่าย กล้องก็ได้ยินเสียงกล้องครับ มันโฟกัสตามมือครับ เราได้แล้วนะ ดูนะครับว่าแพรนี้จะเป็นไหม นี่นะครับซิม ยังไม่มีบริการแล้วก็ขึ้นนี่นะครับกากบาท อ่าก้านนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่เราเปิดลองปิดดู แต่มันแปลกตรงนี้ครับ อย่างแสงแฟลชเนี่ยเปิดแฟลชปิดปุ๊บมันก็หายฮะเนี่ยยังขึ้นเทาเหมือนเดิม อันนี้ก็เนี่ยปิดปุ๊บก็หายครับเปิดปุ๊บก็ขึ้นเนี่ย ฮอตสปอตก็ขึ้นฮะ เนี่ยยกเว้นตัวนี้ครับ ค้างนะครับ มันมันเหมือนมันมีคำสั่งอะไรยักอย่างนะครับเนี่ย ตอนนี้เปิดไม่ได้ละ หมวดเครื่องบินนี่แหละครับ มีปัญหาคิดว่า ทำให้มัน ขึ้นซิมกากบาทนะครับ อ่านี้เรารีเซ็ตนะ ไปแก้ไขกันนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะมาต่อให้ให้ให้รู้นะครับหรือว่าไม่งั้นก็จะลองเปลี่ยนบอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ จะได้รู้กันไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลใหม่อยู่ครับตรงเนี้ย คือยังไม่เคยเจอนะครับอาการแบบเนี้ย เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ สี สีฟ้าอ่อนนะครับสีฟ้าแบบจางๆนะครับ ถ้าปกติเราก็เรียกว่าสีเทาใช่ไหม อันนี้เราปิดมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้าเราปิดมันเนี่ย ปิดลำโพงอ่ะลำโพงฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้หมดเนี่ย อืม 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 อืมเขาก็ขึ้นมาเข้มเหมือนปกตินะครับแต่ตัวนี้มีปัญหานะครับ น่าจะเป็นที่ตัวบอร์ดนะครับ คือแก้ปัญหาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกสักตั้งหนึ่งครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแก้ไขก่อนเดี๋ยว มีข้อมูลแล้วจะ มาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับอ่าต่อเลยนะครับ Samsung A ห้าสอง ห้า จี นะครับ อ่ารหัสบอร์ดกับรหัสบอร์ดล่างนะครับ ก็คือ ถ้าเราได้มานะครับ หรือว่าเอามาซ่อมเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนตูดนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าตูดรหัสอะไรนะครับตูดเก่ามันอะ สำคัญเลยนะครับ สัญญาณ no sim ขึ้นกากบาทนะครับ อยู่ที่ตูดล่างนะครับชุดใครชุดมันนะ รหัสต้องตรงนะครับถ้าเวลาชาร์จแบตอ่าชาร์จแบตไม่ได้ครับ เปลี่ยนสลับกัน ขึ้นรูปชาร์จนะครับขึ้นรูปชาร์จเลยทำยังไงแก้ไขไม่ได้เลยครับขึ้นรูปชาร์จให้เห็นเลยนะครับ มันไม่ยอมชาร์จเลย ปัญหาสำคัญเลยนะครับแล้วก็ no sim ด้วยนะครับ บอร์ดใครบอร์ดมันนะครับพอดีผมสลับกันนะครับ สลับแล้วยกไอ้ซ็อกเก็ตด้วยครับซ็อกเก็ตพอดีซ็อกเก็ตล้มนะครับก็เลย สลับเอาซ็อกเก็ตมาใส่อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้บอร์ดนี้คู่นี้นะครับแต่ผมสลับเอามาใส่ตรงนี้แล้วมาใส่ตรงนี้ ก็เลยไม่ได้นะครับ ก็ ต้องหาตูดใหม่มาเปลี่ยนครับ ก็รอดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เอ ห้าสอง นะครับต่อ อ่าถ้าปกตินะครับ ตรงนี้นะ ขึ้นรูปกะอ่ากากบาทนะครับ ซิมกากบาทตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ อันนี้คือตูดล่างตูดล่างตูดล่างไปแล้วนะครับ ถ้าขึ้นกากบาทนี่คือตูดล่างไปแล้ว ตรงนี้ต้องต้องขึ้นรูปซิมนะครับขึ้นรูปสัญญาณนะครับ ขึ้นรูปสัญญาณออกนะ อันนี้คือกากบาทนะครับเมื่อเราเอาซิมใส่ลงไป อ่าขึ้นโนเลยนะเนี่ยขึ้นเหมือนกับเดิมนะครับขึ้นมาสองอันเลยจากอันเดียวก็เป็นสองอันใช่ไหม อ่ะ สัญลักษณ์คือเครื่องบอร์ดตัวบอร์ดอ่านซิมได้นะครับบอร์ด ให้ดูบอร์ดก่อนอ่าเนี่ยครับ ตัวบอร์ดรับซิมแล้วนะครับรู้แล้วเบอร์อะไรรู้หมดเลยนะครับ เรียบร้อย อ่าตัวบอร์ดอ่านแล้วครับ ชุดที่ไม่อ่านคือชุดนี้นะครับ ชุดปล่อยสัญญาณ ตูดล่างนะครับ อ่าเดี๋ยว เราได้ข้อมูลมาจากผู้รู้นะครับตูดนี้แพงมากนะ เพราะว่าเขาขายแพงมากนะครับบอกไว้ให้ อ่าไม่ใช่ร้อยกว่าบาทนะครับดูรหัสให้ดีนะครับรหัสตูดอะ อ่า เอ ห้าสอง เหมือนกัน ตูดไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมก็จะไปซื้อ เพราะผมหาข้อมูลมาแล้ว ทีแรกว่าจะเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนนะครับ ชาร์จไม่ขึ้น ชาร์จไม่เข้านะครับ กากบาท แล้วก็ซิมไม่อ่าน ต้องเอาตรงรุ่นนะครับ อันนี้คือของเดิมมันนะครับ ของเดิมของตัวนี้ แต่ผมเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งมาใส่ รหัสไม่ตรงกันนะครับ อ่า อันนี้เป็น แปดศูนย์ เอ สอง ขีดแปดศูนย์ครับ ไอขีดศูนย์แปด อันนี้เป็นศูนย์สามครับ ไม่ตรง ศูนย์สาม อยู่ข้างในนี่ นี่นะครับ คือมันตรงกับบอร์ดตัวนี้ แต่บอร์ดตัวนี้ยังไม่ไม่ได้ปลดรหัสนะครับ ผมก็เลยมาไม่มาใส่นะครับ ที่ใส่ละใส่ไปแล้ว มันไม่อ่านนะครับ ก็คือบอร์ดล่างมีปัญหาครับ ขึ้น no sim เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ให้ดูนะ อ่า เห็นไหม เห็นสัญลักษณ์ไหมครับ เนี่ยผมจะต้องไปแก้อีกนะครับ ตูดล่างเนี่ย เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยกันนะครับ ว่า เอ ห้าสอง ห้า จี ของ Samsung ทำไมถึงมีปัญหาเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลด้วยกันนะครับ คลิปเป็นจะเป็น อี พี แล้ว ต้องทำเป็น อี พี แล้วนะครับ ขนาดนี้ต้องเอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม แล้ว ไม่รู้จะจบ อี พี ไหนนะครับ หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ พอได้ข้อมูลข้อมูลเชิงลึกมาหลายรูปแบบแล้วนะครับ ว่า เอ ห้าสอง นะเจ้าปัญหานะครับ ปัญหาที่เราเจอก็คือ no sim ทีแรกทีแรกอ่านซิมได้นะครับ โทรเข้าโทรออกได้นะครับ ทีแรกอะเนี่ยพอมาเปลี่ยนตูดไปเลย แล้วตูดนี้ชาร์จได้นะทีแรก ชาร์จได้ครับ แล้วมันโดนน้ำมาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ปุ๊บไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ต้องหาเนี่ยเอามาใส่บอร์ดบอร์ดนี้นะครับเพราะรหัสมันตรงกันนะครับ ส่วนบอร์ดนี้ก็คือของมันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องแก้ไขตรงชุดแพรนี้ก่อนนะครับ คืออ่าโดนกระแทกมาแล้ว body งอนะครับ body งอมันก็ดึงกระชากตรงนี้นะครับ ภาพก็เลยขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับซ็อกเก็ตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ หาข้อมูล เดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรจะเอามาลงให้ดูนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อ อี พี ใหม่